ทุกคนดูจมูกของมิ้นสิคะ ปลายตกไม่ละมุนแถมยังไม่เข้ากับรูปหน้าอีกด้วย สวัสดีค่ะ มิ้นนะคะ วันนี้มิ้นมาเปลี่ยนซีรีส์ใหม่กับ Elite Clinic ค่ะ ซีรีส์ของมิ้นตอนนี้ทรงไม่ slope ปลายจมูกเอียงและตก เวลาถ่ายรูปก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ จะถ่ายหน้าตรงก็ไม่ได้ เลยทำให้ใบหน้าของเราดูไม่มีมิติ พร้อมจะไปชมซีรีส์ใหม่ของมิ้นกันหรือยังคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ครบหนึ่งเดือนกับการแก้ไขจมูกที่ Elite Clinic นะคะ ก่อนหน้านี้มีปัญหาปลายจมูกงุ้มนะคะ และเข้ารับการแก้ไขด้วยเทคนิคที่ สาม นะคะ เป็นทรง slope ปลายจมูกพุ่งนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ จมูกใหม่สวยมากชีวิตดีขึ้นมากเลยค่ะ สวยจบครบที่นี่นะคะ ที่ Elite Clinic ค่ะ
'Cause I don't keep them. I never make promises, 'cause I don't keep them.